ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบนึงนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการแนะนำหรือว่ารีวิวแผนแรกันเหมือนเดิมทุกคนหรือว่าสอนหา แผนเด็ดแผนแรแผนที่มาแปลกหรือว่าแผนที่มาใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็มาดูด้วยกันนะครับว่าหลังการอัปเดตเวอร์ชัน สามจุดสามจุดศูนย์ นะครับมีแผนรูปแบบไหนเปลี่ยนแปลงไปกันบ้างหรือว่ามีแผนรูปแบบไหนเข้ามาใหม่กันบ้างมาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการสอนหาแผนแรทุกคนก็ก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตเน้นย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าแผนแรที่หลายคนถามหานะครับไม่ว่าจะเป็น สี่ สอง สี่ หรือว่า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับวันนี้ก็ยังไม่กลับเข้ามาเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปด้วยกันนะครับว่าจะมีทีมไหนนะครับเอาไปใช้ในชีวิตจริงกันบ้างแล้วก็ตัวเกมนะครับจะหยิบยกเข้ามาเมื่อไหร่อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับก็มีใครรอแผนแรสี่ สอง สี่ หรือว่า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ กันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เช่นเดียวกันกับแผนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับเป็นแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง คนที่มี เอ เอ็ม เอฟ สาม ตัวนะครับก็สำหรับแผนนี้นะครับคนก็ยังเป็นแผนแรอยู่เหมือนกันนะครับก็คือยังไม่กลับเข้ามาในตัวเกมเลยนะครับวันนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปเลยกันนะครับว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็เรามาดูในส่วนของแผนที่จะทำการแนะนำให้ในคลิปนี้กันบ้างแล้วกันนะครับก็ขออนุญาตเปลี่ยน game plan ก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แผนแรกเลยแล้วกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับแผนแรกสัปดาห์นี้คนหรือว่าแผนแรเวอร์ชันล่าสุดนะครับก็คือเข้าไปที่เรียกคนมาในการเปลี่ยนทีมก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มาที่เอเชียทุกคนแล้วก็ Korea League ทุกคนหรือว่าลีกเกาหลีนั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ สโมสรของนี่เลยทุกคน ตามนี้เลยนะครับเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็มาเรียกทุกคนไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือแผนแรประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับคนเพราะว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคน เป็นแผนของ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับซึ่งมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวแล้วก็มีกลางรุกหนึ่งตัวนะครับปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านะครับแต่ว่าที่สำคัญของแผนนี้ก็คือตรงกลางครับคนหรือว่า เอ เอ็ม เอฟ นะครับยืนขึ้นไปสูงมากคนแล้วก็กองกลางสองตัวที่เป็น ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ นะครับ ยืนห่างกันแบบนี้คนบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับแผนนี้ก็แนะนำว่าให้เซฟเก็บไว้นะครับเพราะไม่แน่ใจว่าสัปดาห์หน้านะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงแผนไปหรือเปล่านะครับวันนี้ก็แนะนำเลยนะครับว่าอย่าลืมเซฟเก็บไว้นะครับสำหรับแผนนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ พวกเล่น rank หรือว่าสายดันดิวิชั่นดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองคนบอกเลยว่าใช้กันเยอะมากๆนะครับสำหรับแผนนี้ก็แนะนำว่าอย่าลืมไปเซฟเก็บไว้แล้วกันนะครับ เรามาดูแผนต่อไปกันบ้างทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับยังอยู่ในลีกเดิมทุกคนหรือว่าลีกของโคเรียลีกหรือว่าเกาหลีลีกเองนะครับผมอันนี้เลยนะครับ ก็เมื่อกี้เป็นอันนี้คนก็คือเลื่อนลงมาอีกหนึ่งสโมสรคนหรือว่าเลื่อนขึ้นมาอีกหนึ่งทีมนะครับนี่ครับทุกคนเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแผนของ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับซึ่งมันเป็น เอ เอ็ม เอฟ สอง ตัวนะครับคนน่าสนใจมากๆเช่นกันนะครับ ก็ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้ครับทุกคน มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับหนึ่งตัวทุกคนกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ สองตัวนะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรุกอย่าง เอ เอ็ม เอฟ อีกสองตัวนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้นะครับอย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับก็เป็นแผนแปลกอีกหนึ่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับ มาดูกันต่อแผนที่สามทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับยังอยู่ในลีกเดิมครับทุกคน เอเชียทุกคนแล้วก็อันแรกนะครับแล้วก็รอบนี้นะครับมาที่สโมสรที่สองครับทุกคนตามนี้เลยนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เช่นเคยทุกคนไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับอันนี้เป็นแผนหลังห้าทุกคนหรือว่าแผนของ ห้า สาม สอง นั่นเองนะครับ ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคน แล้วก็กองกลางอีกหนึ่งคนนะครับ ก็มีหน้าตาคร่าวๆมาประมาณนี้ทุกคนก็มีใครชอบแผนหลังห้ากันบ้างก็แนะนำว่าไปลองเล่นแผนนี้ดูนะครับมีเซนเตอร์แบ็กสามตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสามตัวแล้วก็กองหน้าอีกสองตัวนะครับก็คือเป็นแผนของ ห้า สาม สอง นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคน เรามาดูแผนต่อไปกันบ้างกันนะครับมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคนรอบนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของยุโรปกันบ้างทุกคนแล้วก็มาที่ ลาลิกาสเปนนะครับ นั่นก็คือไปที่สโมสรของเรอัลมาดริดกันทุกคนหรือว่าราชันชุดขาวนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็มาเดิมทุกคนไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับเป็นแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับทุกคน นี่เลยนะครับ ก็ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคน เอ เอ็ม เอฟ ครับผมแล้วก็มี กองหน้าแบบนี้เลยนะครับเป็นแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง คนเป็นเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลางสามตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับ ก็ใครชอบทุกคนหรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้ก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของเรอัลมาดริดจากลาลิกาสเปนนั่นเองนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับ ไปที่ยุโรปเหมือนเดิมคนเลยก็มาที่ลาลิกาสเปนดิวิชั่นสองกันบ้างนะครับ ก็คือมาที่สโมสรของเลบันเต้ครับทุกคนตามนี้เลยนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับเป็นแผนของ สี่ สี่ สอง ทุกคนซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับมันเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง คนแต่ว่ารอบนี้ก็คือเปลี่ยนเป็น สี่ สี่ สอง แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่กำลังอยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่ สี่ สอง นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนมาในการแบบทีมกันต่อครับทุกคนไปดูทีมต่อไปกันบ้างแล้วกันนะครับก็รอบนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของยุโรปเหมือนเดิมทุกคนแล้วก็ เลื่อนลงมาที่ซีรีส์ บี เค ที ครับทุกคน จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ปาม่านะครับอันนี้เรียบทุกคน เมื่อทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับ เป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับทุกคน ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวแล้วก็มีกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นแผน standard อยู่แล้วนะครับสำหรับแผนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ไปดูต่อแผนต่อไปครับทุกคนรอบนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของทวีปอื่นกันบ้างทุกคนไปที่ North Central America นะครับแล้วก็ Liga บี บี วี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาที่สโมสรของพูมาสทุกคนนี่เลยนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เช่นเคยทุกคนไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับเป็นแผน สี่ สอง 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 ครับทุกคน ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุกอีกสองตัวนะครับแล้วก็มีกองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับ เป็นแผน สี่ สอง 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 ที่มี เอ เอ็ม เอฟ สองตัวนะครับก็ใครสนใจแผนนี้ก็ไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงแผนปิดท้ายกันเหมือนเดิมนะครับก็เป็นแผนที่ผมทำการปิดท้ายให้ทุกคลิปกันอยู่แล้วนะครับก็ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับก็มาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ทุกคนมาลองดูที่ทีมชาติกันบ้างเลยกันนะครับก็คือ มาที่เซาท์อเมริกาแล้วก็ทีมชาติบราซิลนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่ามันเปลี่ยนแผนไปแล้วหรือยังนะครับ ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default ก็คือ มีหน้าตามาแบบนี้คนยังเป็น สี่ สอง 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 อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก็คือจะมีหน้าตาคร่าวๆมา ประมาณนี้เลยนะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับสำหรับแผนของทีมชาติบราซิลนะครับก็ใครที่ชอบแผนนี้ทุกคนหรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของทีมชาติบราซิลนั่นเองนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้ไปที่ทางฝั่งของยุโรปทุกคนเลยก็ทีมชาตินะครับก็คือทีมชาติของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับนี่ครับทุกคนไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default ทุกคนก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับซึ่งมันคล้ายกับแผนเมื่อกี้มากๆคนหรือว่าคล้ายคลึงกับแผนของทีมชาติบราซิลมากๆนะครับแต่ว่าตรงกลางสองตัวนะครับทุกคนอันนี้นะครับมันยืนติดกับกองหลังเซนเตอร์แบ็กทุกคนหรือว่ายืนต่ำกว่าแผนเมื่อกี้นะครับก็ ใครชอบแบบไหนก็ไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับแต่ว่าตำแหน่งการยืนหรือว่ารูปแบบแผนก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงตรงที่กองกลางสองตัวนั่นเองนะครับ มาดูต่อทุกคนแผนทีมชาติถัดไปนะครับก็คือเป็นแผนของทีมชาติอาร์เจนตินาทุกคนไปที่เซาท์อเมริกานะครับแล้วก็ทีมชาติเดินลงมาที่อาร์เจนตินาครับ จากนั้นก็ไปที่โค้ชทุกคนเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับ เป็นแผน สี่ สี่ สอง ทุกคนก็คือเป็นแผนที่พอจะทดแทน สี่ สอง สี่ ได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่า สี่ สอง สี่ นะครับมันจะเป็นปีกสูงซ้ายขวานะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นปีกต่ำซ้ายขวานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีทั้ง กองหน้าตัวเป้าและกองหน้าตัวต่ำนะครับก็ใครชอบไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ และปิดท้ายด้วยแผนสุดท้ายคือเป็นแผนที่ปิดท้ายให้ทุกคลิปกันอยู่แล้วนะครับ ไปที่ยุโรปทุกคนเลยก็ทีมชาตินะครับนั่นก็คือทีมชาติของสวีเดนนั่นเองนะครับ ได้ทีมเสร็จแล้วเหมือนเดิมทุกคนไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็คือคล้ายคลึงกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่ามีความเปลี่ยนแปลงก็คืออันนี้จะเป็นกองหน้าตัวเป้าคู่เลยนะครับจะไม่มีหน้าเป้าหน้าต่ำเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนทุกคนชอบแผนไหนกันบ้างหรือว่ารอแผนไหนกันอยู่บ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับว่าแผนที่คนรอคอยนะครับมีแผนอะไรกันบ้างแล้วก็แผนที่ทุกคนชอบใช้เป็นประจำนะครับมีแผนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะครับสามารถเติมได้ทั้งสองระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกันรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ